สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดียามเช้าครับผมสมฤทธิ์ลือชัยครับ
ค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการธรรมในใจนะคะรายการที่สามารถจะฟังได้ทุกเพศทุกวัยทุกสถานะนะคะเพราะว่าธรรมะเป็นเรื่องของสากลพูดเมื่อไหร่เนี่ยนะคะก็สามารถที่จะฟังได้เมื่อนั้น
อืม ครับ แล้วเดี๋ยวนี้เทคโนโลยี เจริญนะครับผมเนี่ยให้เด็กเขาทำอะไรนะแม่มไอ้
iPod เหรอคะ
เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะไอ้เล็กๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าเราเสียบหูฟังเข้าไปในเครื่องนี้นะ
ค่ะ
ถ้าไปชาร์จนะเรานั่งรถหรือไปไหนเดินทางเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราไม่อ่านหนังสือเนี่ยหรือเราก็ไม่คุยกับใครนะเราก็ใช้เวลาเนี่ยรอรถนั่งรถเดินทางหรือนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวได้สัก5
อ่า ค่ะ
นาที10 นาทีก็ ทำให้เราได้ประโยชน์
ใช่แอมเองก็เหมือนกันคนก็นึกว่าเราเนี่ย
อืม
ฟังเพลงหรือฟังอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะเรามาเราดูดีเราดูเหมือนไม่ใช่คนปฏิบัติธรรมหรือสนใจในธรรมอะไรเงี้ยนะคะเพราะทุกอย่างของเราเนี่ยเต็มไปด้วยแบบ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ เออฮะ ครับอืม
เครื่องรกรุงรังของอาภรณ์
ครับ
แต่ว่าเห็นไหมสิ่งที่เราฟังอยู่เนี่ยใจของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับภายนอกเลย
อืม อืม
เพื่อที่จะไม่ให้สรรพสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย เข้ามาในใจไงอ้าย
อืม ครับ
บางทีก็หวั่นไหวนะ
อ่า
อย่าบอกนะว่าไม่หวั่นไหว
น้อยลงละ
แต่มีทีมงานไล่ฟังว่าอ้ายไปเจอคนหนึ่งแต่งตัว แบบขัดหูขัดตาอ้ายมากเลยอ่ะ
<laughs> ให้ใครมาเล่าเรื่องอะไร
แต่พอเขาสวัสดีค่ะอาจารย์สมฤทธิ์
อ๋อเหรอเออเออเออนึกได้ละ
เห็นไหมอ้ายถึงแบบว่า
อ้ายใจไปก่อน
ใจไปตัดสินเขาแล้ว
คืออ้ายไปเจอคนนี้เนี่ยที่นั่งเครื่องบินไปเสร็จแล้วอ้ายก็ประเภทว่าทำไมผู้หญิงคนนี้มันแต่งตัวอย่างนี้ดูสิไม่วัยขนาดคือเขาอายุมากเลยนะแล้วเขาไม่ควรจะ
อืม
นุ่งให้เรียบร้อยกว่านี้
ค่ะ
ปรากฏพอไปนั่งปุ๊บเขาก็นั่งข้างหลังอ้ายพอดีแมม
เออ
แล้วเขาก็สะกิดอ้ายแล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นแฟนรายการธรรมในใจเรา อ้ายในใจหล่นวูบเลยเขาดูเขาฟังธรรมะเหรอแล้วเขาก็พูดเพราะมากแมม
อ่า
แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยมากคือข้างนอกเนี่ยกับข้างในคนละอันเลยทำในใจแมม
อ่า ค่ะเหมือนพระมาโปรดเลยนะให้เราเห็นต่อไปเนี่ย
ครับ มันแวบไปเลยโดยคือคล้ายๆว่าโลกก็คิดว่าคนควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างที่เราหวังเราคาดไว้อะไรเงี้ยพอเขาขัดหูขัดตาหน่อยคิด
ค่ะค่ะ ต่อไปนี่ห้ามเลย
ไม่สาบานกับแหม่มเลยสาบานต่อหน้าแหม่มเลยว่าจะไม่ทำอีก
จน คุกเข่า
<laughs> เอาละแหม่มมีอะไรประกาศไหมครับวันเช้าวันนี้
คือชอบมากแต่แหม่มไง
ฮะ
แต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยนะอ่ะ
นะเอาละไอ้ขอมาธรรมบทนะ
ค่ะ
ธรรมบทของเราวันนี้เราอยู่ในหมวด ภิกษุครับ วันนี้บอกว่า เจริญภาวนาเถิดภิกษุอย่ามัวประมาท อย่าปล่อยใจเวียนวนหยุดแต่ในกามคุณ อย่าได้เผลอกลืนกินก้อนเหล็กแดง อย่าปล่อยให้ความทุกข์เผาผลาญเสียเองแล้วมัวคร่ำครวญว่าโอ้นี่ทุกข์จริงๆอย่ามัวไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะไปปล่อยให้จิตใจวุ่นวายเผลอหลุดลอยอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เปรียบเหมือนกับ เผลอกิน ก้อนเหล็กแดงท่านลองนึกว่ากลืนนึกภาพมันจะเจ็บปวดมันรวดร้าวขนาดไหนใช่ไหมเหมือนกับเป็นอกุศลกรรมนะฮะแล้วมันก็จะไปเผาผลาญแล้วก็คร่ำครวญไม่มีประโยชน์ภาวนาเถิดนะครับเจริญสมาธินะเจริญสมาธิวิปัสสนานะครับ
ค่ะ ค่ะคือผลของมันก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะคะว่าเราถ้าเรากินอะไรเผ็ดร้อน หรือว่าโอ้โหยิ่งกินก้อนเหล็กแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ยังไงมันก็ต้องแบบมันก็ต้องทุกข์ค่ะวิธีการเดียวคือก็อย่าไปกินมันสิ
นะ
ค่ะก็วันนี้มาดูแขกของเรา เนี่ยก็เรียกว่าน่าสนใจตรงที่ว่าสามารถรอดพ้นปากเหยี่ยวปากกามาได้ตอนอยู่ในคุกในตารางหรือในชีวิตอะไรเงี้ยนะคะทั้งที่ไม่เคยสนใจธรรมะแอนตี้
ครับ
ต่อต้านคนที่ปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ
ครับ
นะคะแต่ว่ามาวันหนึ่งในสิ่งที่ตัวเองต่อต้านทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะโชคดีจริงๆที่ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ
ครับ
รอดพ้นจากคุกประหารมาได้ นะ แล้วก็ได้มาเจอธรรมะนี่สุดยอดมากแล้วสิ่งที่ตัวเองเคยเกลียดไม่ชอบไม่รู้จักพุทธศาสนาเลยเนี่ยนะคะตอนนี้กลับน้อมนำมาใช้ในชีวิตของเรา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็เราไปฟังเรื่องราวของ
ครับ
คุณพัทธ์อิทธิ์ จินวุฒิกันต่อเลยค่ะ
เชิญครับ แล้วก็หลังจากออกมาแล้วยังไงฮะชีวิตได้ทบทวนไหมว่าได้อะไรจากการที่ติดคุกนอกจากคิดว่ามันเป็นอะไรล่ะ เคยนึกว่ามันเป็นกรรมอะไรอย่างนี้ไหมเคยนึกในแง่ของทางศาสนาทางอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม
ไม่เคยนึกเลยหยาบกร้านมาก
เหรอฮะ
คือจิตใจคิดว่ามันโดนก็คือโดนอ่ะมันจบไปแล้วคือจบไปแล้ว
ไม่โทษอะไรเลย
ไม่โทษใครด้วยคือเจอกับ พนักงาน อัยการตำรวจที่จับผมผู้พิพากษา
ครับ
ผมเจอท่านตีกอล์ฟผมยังยกมือไหว้เลย คือแต่ด้านหลังจากที่เราปฏิบัตินะแต่ตอนนั้นก็คือไม่เจอก็ดีแล้วไม่งั้น
<laughs> และบุญของท่านเหล่านี้นะที่ไม่ไปเจอตอนนั้นนะ
ตอนแรกเนี่ยยังคิดอยู่ว่าถ้าออกมา
ก็นั่นน่ะสิก็ฟังดูแล้วรู้สึกว่ามันจะมาเช็คบิลน่ะ
ค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าจะมาเช็คบิลน่ะ
คือความจริงจะเอาตั้งแต่อยู่ข้างในแล้ว
นี่เราดีนะเรามาเจอตอนที่เปลี่ยนไปแล้วนะ
เปลี่ยนไปแล้ว
<laughs> มาสัมภาษณ์ตอนออกมาใหม่ๆเราก็คงจะได้รับบาดแผล
คือพอเวลา อยู่ข้างในมันยิ่งมั่นใจในการทำสิ่งชั่วร้ายเนี่ยมันเห็นเลยว่าชีวิตเปราะบาง
มันไม่ช่วยขัดเกลาอะไรเหรอ
อย่างนี้ครับพี่ คือชีวิตข้างในเนี่ย มันถ้าเปราะบางเนี่ยมันโดนคนอื่นเหยียบแตกหมดอ่ะ มันเหมือนกับเราต้องสร้างเกราะของเราขึ้นมา
อืม เออ
อีกเกราะหนึ่งอีก
อืม ค่ะ
เออ
ตัวตนหนึ่งของเราที่ต้องอยู่เหนือคนเหล่านั้นข้างในมีขาใหญ่ขาเล็กขาน้อยพวกซามูไรรับจ้างแทงคนอื่นเขานะมีพ่อค้ายาเสพติดอย่างที่ข่าวทุกวันนี้ที่เห็นอยู่
อืม อืม อืม
อืม
ปฏิเสธกันไม่ได้หรอก
อืม
แต่ถ้าเกิดเราอยู่แบบ เปราะบางเนี่ยผมคงตายไปนานแล้ว
ค่ะ
ผมบอกตัวเองอยู่เสมอไง เราจะอยู่อย่างหมาหรืออยู่อย่างเสือ
อืม
ชาติเสือเนี่ยอยู่ที่ไหนมันก็ต้องเป็นเสือไง
อืม
มันไม่เป็นหมาหรอก
อืม ค่ะ
อืม
ครับอยู่ในนั้นผมเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม ครับ
แล้วเราเป็นคนที่เรียกว่าใจกว้างคืออยู่ที่ไหนผมเต็มที่
ค่ะ
อืม
คนอื่นดีผมดี
อืม
แต่มึงอย่าเลวกับกูแล้วกัน
อืมอืม
กูจะเลวกลับให้ยิ่งกว่า
อืมอืม้
โอ
อืมอืม
มีหน้าล่ะพอออกมาปุ๊บอันอ้ายบอกจะเช็คบิลเลย
อืม คือฟังดูตั้งนานแล้วว่าเช็คฟังดูต้องเช็คบิลแน่ๆเลยคนเนี้ยนะ
ไม่เช็คครับไม่เช็ค
โชคดีไง
เออ
มีสกัดก่อน
ไม่อ๋อมีสกัดก่อน
เออ
มีสกัดก่อน
ไง
เออเออ
ใช่ไหม
ต้องสกัดดาวรุ่งก่อน
เออ
คือพอออกจากคุกเนี่ยใช่ไหมคะอีกนานสักเท่าไหร่ถึงได้เจอพระอาจารย์นวลจันทร์
ประมาณ 3-4 เดือนเองครับ
อ๋อ 3-4 เดือน
พามาโปรดเลยพระอาจารย์มาโปรดถึงบ้านเลย
ช่วง 3-4 เดือนที่ออกมานี่จิตใจเป็นยังไงก่อนถึงเจอพระอาจารย์
จิตใจแรกๆมันก็มีความสุขนะออกมาจากข้างในอยู่ข้างนอกแต่
อืม
มัน
ผมเห็นอย่างหนึ่งนะ
อ๋อ
มันไม่เห็นจะต่างอะไรเลยคือผมเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเก็บตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
อืมอืม
อยู่ข้างนอกผมก็ทำงานเสร็จแล้วผมก็กลับกินข้าวบ้านเพียงแต่ผมไม่ไปเที่ยวแค่นั้นเอง
อืม อืม
คือยังฝืนตัวอยู่ได้ว่าไม่ไปเที่ยว
อืมอืม
ค่ะ
แล้วยังไงถึงได้ไปเจอพระอาจารย์เนี่ยฮะ
พี่ชายผมเนี่ย เป็นเพื่อนกับคุณจอมที่ออกเทปครั้งที่แล้วไป
ครับครับ
อ๋อคุณจอมค่ะ
นะครับ
อืม
แล้วช่วงนั้นเนี่ยพี่ชายผมเนี่ยเขาก็สนใจทางด้านนี้ความจริงเขาสนใจไปโดยตลอดล่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เขาอยากจะภาวนาให้มันจริงจังก็อยาก
อืม
ครับ
หาครูบาอาจารย์แล้วช่วงนั้นเขาเจอทุกข์พอดีพี่ชายผมเนี่ย
ค่ะ
เออฮะ
ก็ search ดูในอินเทอร์เน็ต ฟังคำสอนของพระอาจารย์หลายรูปจนมาติด
อืม
มาฟังของพระอาจารย์นวลจันทร์
อืม
แกก็เลยแบบอยากจะรู้จักแต่ไม่รู้จะเข้าทางไหน
ครับ
อืม
อืม
วันดีคืนดี ก็มีเพื่อนกันโทรมาบอกพี่ช้างว่าเนี่ยพี่จอมตอนนั้นเป็นพ
ค่ะ
ระจอมเนี่ยไปบวชอยู่เนี่ยยังไม่สึกเลยบวชมา
อืม
6-7 เดือนแล้วยังไม่สึกเลยดูท่าจะบวชยาว
อืม อืม
ช้างช่วยไปคุยให้หน่อยพี่ชายผมชื่อช้างนะฮะ
อืม
ค่ะ
พี่ช้างช่วยไปคุยให้หน่อยว่าให้เขาสึกพี่ช้างผมเนี่ยทำสำเร็จมาแล้ว1รายไง
อืม
ไปคุยกับเพื่อนให้สึกเนี่ย
อืมอืมอืม
ทำสำเร็จมาแล้ว
เออฮะ
พี่ช้างบอกไม่รอดหรอกพี่จอมเนี่ยยังไงก็ไม่รอดหรอก
เออ
เออเออเออ
เออ
ปรากฏว่าพี่ช้างโทรไปซึ่งไม่ได้คุยกันนานมากคงจะรู้ว่าเป็นพระแล้วเนี่ยฮะก็เลยถามว่าท่านอยู่ที่ไหนว่าจะไปเกลี้ยกล่อมอย่างเงี้ยไงครับ
ฮะ อืม
ค่ะ
อืม
ก็บอกว่าอยู่ที่บวชที่ยุพุทธ02ปทุมธานีพี่ช้างเขาก็ทำข้อมูลเบื้องต้นกับพระอาจารย์นวลจันทร์มาก่อนแล้วรู้
อืม
ค่ะ
ว่าท่านเนี่ยเป็นพระวิปัสสนาจารย์อยู่ที่ยุพุทธ
อืม
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอย่าบอกนะว่าบวชกับพระอาจารย์นวลจันทร์ พี่จอมก็บอกว่าใช่เนี่ยแหละอาตมาบวชเป็นลูกศิษย์กับพระอาจารย์ดวงจันทร์อยู่พอดี
ค่ะ
ก็เลยพี่ช้างก็แทนที่ว่าจะไปชวนเขาไปชวนให้ศึกเนี่ยก็เลยถามว่าแล้วอยู่ไหนจะไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยอยากจะนิมนต์พระอาจารย์มาที่บ้านสักครั้งหนึ่ง
ให้ศึก
ครับ
เพราะพอดีพระอาจารย์จัดคอร์สจากเชียงใหม่เสร็จ
ค่ะ
ก็กำลังจะกลับไปกรุงเทพ ก็เลยแวะที่พิษณุโลกครับ วันนั้นเนี่ยพี่ชายก็เรียกจัดแจงเตรียมใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ
บอกเนี่ย พระ สุดๆมาที่บ้านเราแล้วบอกว่าดีมากแล้วผมเนี่ยเป็นคน
อ่า
เราเจอแต่หลวงปู่หลวงพ่อ
ค่ะ
มันก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะสนใจเนาะแต่พี่ชายขอร้องแล้วผมเพิ่งออกจากคุก
อ่า ค่ะ
แฟนก็ไปด้วยคุณแม่ก็ไปด้วย
ค่ะ
พี่น้องอยู่ครบทุกคนอ้าวไป ก็ไปนั่งกราบพระอาจารย์แล้วก็นั่งฟังพระอาจารย์
อ่า
ครับผม แล้วก็ได้ฟังคำสอนของท่านท่านใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ
ครับ
ก็ มันเหมือนกับถูกมนต์สะกดอ่ะก็ฟังอ่ะฟังไปก็ดูไปดูข้างในจิตในใจไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็มันสะกิดใจหลายเรื่องครับ
ค่ะ
อย่างเช่นพระอาจารย์จะสอนอยู่ตลอดว่าไม่ใช่สอนนะครับตอนนั้นท่านไม่ได้แบบลักษณะสอนท่านก็เหมือนกับจะพูดเป็นเรื่องราวอ่ะ
อืม
แล้วก็จะบอกเนี่ยคนเราเนี่ย มันกล้าไหมอ่ะที่จะไม่ทำอะไรกับอะไร
อืม
เวลาเราจะสู้จะฆ่าใครอย่างเงี้ยเราก็ไปฆ่าเขาใช่ไหม
อืม
แต่ที่มันเหนือกว่านั้นเนี่ยคือเราจะสยบได้ยังไงไอ้จิตใจอย่างนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่ยากหรอกฆ่าคนเนี่ย
อืม
มันง่ายคนเนี่ยตายง่ายมาก
อืม
ง่ายนิดเดียวแต่ว่าถ้าเราสามารถสยบจิตตรงนั้นได้เนี่ยมันจะยิ่งสุดยอดกว่า
อืม
ผมเนี่ยเป็นพวกบ้าวรยุทธ์ตั้งแต่เด็กผมเวลาดูหนังจีนเนี่ยผมจะมาฝึกวิทยายุทธ์
อ่า
ถ้าผมชกทรายชกดินเตะก้านกล้วยผมเล่นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับอืม
ค่ะ
นั่งฝนตกเนี่ยผมก็มานั่งกลางสายฝนนับเม็ดฝน
นี่โอ้กระบี่ไร้เทียม
อืม
นะฮะเอ้า
ทานอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม
หลายเรื่องครับคือ
อืม
พระอาจารย์พูดเนี่ยเหมือนกับ เนี่ยวิทยายุทธ์ชั้นเลิศเนี่ยจะฝึกไหม
เออ
เหมือนท้าทายตลอดแล้วก็อย่างเช่นเอาทอธงนำหน้าแทนทุกการกระทำจากทอทหารให้เปลี่ยนเป็นทอธงอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอาทอธงนำหน้าผมพระอาจารย์ไม่ต้องอธิบายแล้วนะว่าทอธงนำหน้ามันหมายถึงอะไรแต่รู้สึกข้างในผมเนี่ยมันเข้าใจเลยว่าอะไรคือการเอาทอธงนำหน้า
อืม
อ่า
มันเหมือนกับสิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิตอะ
อืม
อืม
แล้วมันไม่เคยได้ยินได้ฟังไง
อืม
ถึงแม้ได้ฟังแต่มันก็ไม่ใช่จังหวะที่เราจะเปิดรับตอนนั้นไง
อืมค่ะค่ะ
ครับ
แต่จังหวะนั้นน่ะด้วยคำพูดด้วยเขาเรียกว่า กลเม็ดของพระอาจารย์น่ะ
ค่ะ
อืมอืม
สอดไว้เนียนมาก
อืม
ธรรมะที่มาจากคำพูดของพระอาจารย์มันเนียนซะจนเราไม่คิดว่าพระอาจารย์สอนเราไงเพราะโดยธรรมชาติเนี่ย พระอาจารย์สอนอยู่เสมอว่าไม่มีใครสอนใครได้หรอก
ครับ
ค่ะ
นอกจากตัวเองนี่แหละจะสอนตัวเอง
อ่า
ค่ะ
อ่า
ฮะ
ค่ะค่ะแล้วหลังจากนั้น
อืม อืม
พอฟังธรรมแล้วเข้าใจพระอาจารย์คนนี้แบบว่าองค์นี้พูดดี
คือแล้วท่านเปลี่ยนทัศนคติเราด้วย
อืม
ไอ้เรื่องทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ถามพระอาจารย์ไง
อืม
อ๋อ
ทำไมต้องสวดบาลีอ่ะจะบอกไม่ต้องเฮ้ยผมว่าเฮ้ย
อืม อืม
ไม่ต้องสวดมนต์เหรอผมเห็นไปที่วัด
อืม
แล้วไม่ต้องนั่งนิ่งๆใส่ชุดขาวเหรอความจริงผมมาเกลียดผู้ปฏิบัติธรรมนะ
อ่า
อืม
ลึกๆนี่ผมเกลียดนะ
ค่ะ
อืม
ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยตัวแสบอ่ะ
อืม
ทำเป็นนิ่งทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมเห็นไม่เห็นได้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
อ่าอ่า
อืมถ้ามีตาทิพย์ส่องไปไฟอาจจะลุกโลมโลมเนี่ยได้นะคือร้อนมาก
ฮะ คือ และที่สำคัญ
อ่าอ่า
เลยนะฮะ
คือพอออกมาก็เที่ยวไปบอกคนอื่นเขาว่ากลัวผ่านคอร์สมาผ่าน
อืม
อืมยิ่งอหังการนะ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์นู้นอาจารย์
อืม
ยิ่งอ
นี้มา
อืม
หังกา
อืม
ผมจะบอกทันทีเลยแล้วไงเหรอ
อืม
อืม
มึงดีก็ดีคนเดียวทีไม่
อืม
อืม
อ่าใช่
เห็นต้องเกี่ยวอะไรกับกูเลย
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้ผมจะสวนอย่างนี้
อันนี้ต้องบอกว่าบางกลุ่มนะไอ้ายเออ
บางกลุ่มอันนี้ไม่ได้ว่าทุกคนนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้เลยว่าไม่ได้ว่าทุกคน
ถูกค่ะ อ่า ค่ะ
คือแต่ว่าส่วนที่ผมดัน
ส่วน ที่เจอ
ไปเจอมามันไม่ดี
อืม
มัน
เออ
นะฮะ
เจอทำแล้วมันทำให้เราแบบ
ซึ่งมันก็ถูกแล้วไงที่มาเจอคุณด้วยคุณก็ไม่ดีพออ่ะใช่ไหม
ค่ะ
แหม เนาะ
คลื่นตรงกัน
ก็ขึ้นมา
มันจูนกันมันจูนกัน
สังเกตไหมว่า เงามืดกับเงามืดถึงมาเจอกันไงใช่ไหมอย่างน้อยที่สุดในชีวิตถ้าฟังดูในชีวิตเนี่ย
ใช่ครับ
มันเหมือนกับนะ
ค่ะ
ชีวิตนี่มันเหมือนบทละคร
โอ้
นะมันวางพล็อตเรื่องไว้แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยนะเป็นอันพอออกมาปุ๊บแล้วทำไมต้องไปพี่ชายจะต้องมาเจอ
นะ ค่ะ
เนี่ยถ้ามองในแง่ของพระก็เหมือนว่าที่แหม่มชอบพูดอะธรรมะจัดสรร
อืมธรรมะจัดสรร
ถูกไหมนะ
ค่ะแล้วพี่ชายคือพี่ชายอยากเจอพระอาจารย์ถูกไหม
ครับ
แล้วพี่ชายเป็นยังไง
พี่ ชายเนี่ยหลังจากนั้นไปเข้าคอร์สพระอาจารย์ก็
ค่ะ
อืม
ขอบวชแต่พระอาจารย์บอกไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะเขาดีอยู่แล้ว
อ๋
อืม
อ
ครับมีอยู่ช่วงที่จังหวะพักครับพระอาจารย์ขึ้นไปห้องพระบนบ้าน
ครับ
ผมก็ขึ้นเอาน้ำไปถวายท่านก็บอกเนี่ย มาความจริงพระอาจารย์ไม่ได้มาเพราะพี่ชายหรอกเพราะมาเพราะอิฐนี่แหละ
<laughs>
คือคอนเซ็ปต์ของพระอาจารย์นี่คือท่านจะโปรดคนที่มันเป็นภัยต่อสังคมก่อน
เออ
เพราะว่าถ้าโปรดคนเหล่านี้ได้เนี่ย สังคมจะสงบ
ค่ะ
อืม
ขึ้นอย่างน้อยก็ผมคนหนึ่งละที่ไม่ไปเป็นเพศภัยให้กับสังคมเวลา
อืม
ค่ะ
อืม
คนที่มันมีความสามารถสูงเนี่ย
อืม
มันจะทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเนียนมากไง
อ่า
อืม
มันเป็นอันตรายมากด้วย
มีประสิทธิภาพสูงในการทำชั่ว
นะครับ
อืมค่ะ
ครับผมแต่ว่าถ้าเอาเปลี่ยนหักหอกเป็นดอกไม้ได้เนี่ย
นะ อืม
มันจะดีมากไง
อ่า
อืม
แล้วมันจะเป็นการเซฟสังคมไปได้
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพระอาจารย์บอกว่าถ้าเลือกจะไปโปรดคนดี10คนกับ หรือว่า100คนก็ตามเนี่ยแล้วมาช่วยคนชั่วสัก1คนเนี่ยพระอาจารย์จะมาช่วยตรงนี้
ค่ะ คือตอนที่นั่งฟังหรือว่าคุณอิฐก็พูดอะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์รู้เลย
อืม อืม
ผมก็ present ตัวเองไปเล็กน้อยว่าผมมาผ่านคุกเพื่อที่จะบอกพระอาจารย์บอกว่ากลัวไม่ค่อยสนใจหรอกเรื่องธรรมะเนี่ยคือ
อ่า
อืม
พยายามจะบอกอย่างนี้ฮะ
อืมอืมอืมอย่าพูดมาก
แล้ว อย่าไปพูดอะไรมากครับคือผมเนี่ย
เออ อย่าบาลีมากอืม
ผมไม่ชอบคนสอนไงจริงๆนะแล้วผมว่าเชื่อในคำสอนของพระอาจารย์เลยคำนี้เลย
เออเออเออ
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยไม่ชอบหรอกให้ใครมาสอน
อืม
ตัวผมเองเนี่ยเทียบไม่ง่ายเลยคือผมไม่ชอบให้ใครมาบอกให้ผมต้องทำอะไร
อ่า
ถ้าพระอาจารย์จะมาบอกให้ผมต้องนั่งสมาธิ1 ชั่วโมงสวดมนต์บทนี้บทนี้แล้วมันจะดีเนี่ยผมบอก ผมไม่ทำหรอก
อ่า
แต่สิ่งที่พระอาจารย์สอนผมวันนั้นเนี่ยผมไม่รู้นะมันคืออะไรแต่อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่เนี่ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นข้างในจิตใจเนี่ยคือเวลาผมฟังผมไม่ได้คิดนะ
อืม
ผมฟังแล้วมันเข้าไปในจิตใจเฉยเลยอ่ะมันเข้าไปในใจของมันเองไง
อืม
อืม
มันเหมือนมีแสงสว่าง
ค่ะ
ครับ
วาบวาบเข้าไปในใจเคยฟังใช่ไหมเคยเป็นใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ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 
เวลาเจอคำพูดที่มันโดนใจเราเนี่ย
เออเออ
อืมอืมอืม
มันเหมือนกับ
มันฝังเข้าไปเลยนะ
มันเต็มที่เลยข้างในอ่ะ
อ่า
อืมอืม
แล้วมันทำให้เราเห็นความมหัศจรรย์ของพุทธศาสนา
อืม
อืม
ว่ามันเกิดขึ้นได้ทุกขณะจริงๆ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
มันไม่เลือกว่าคุณต้องไปวัดไง
อืม
เออ
มันไม่ต้องเลือกว่าคุณต้องไปทำบุญก่อน
อ่า
อืม
ไปสวดขอศีลห้าก่อนอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออหรืออาบน้ำก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ไปอาบน้ำมนต์ไป
อืมอืม
เครื่องรางของขลังมันไม่เกี่ยวเลยตรงนี้ที่นี่เนี่ยณ
ค่ะ
ใช่ไหม
เวลานั้นที่คุยกับพระอาจารย์มันเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นในตัวผม
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ครับผม
ซึ่งเราก็เคยอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ยนะคะอ้ายบอกว่าการบรรลุธรรมเนี่ยสามารถเกิดได้
ครับ เออ
ในทุกที่
ทุกขณะ
ทุกขณะคือไม่ได้เลือกเลยว่าจะไปอยู่ตรงจุดไหนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ที่เขาบอกอุพงคปิติคือ ปิติอะนะคือตรงเนี้ยที่รู้สึกวาบขึ้นมาเนี่ย
อืม
ใช่
นะฮะเหมือนกับเราทำชั่วเนี่ยมันจะวูบสังเกตไหม
ค่ะ
นะ
ใช่ครับ
ถ้าเราทำชั่วเนี่ย
มัวมาก
วูบมัวแล้วเรารู้สึกว่า เราต้องการทำสิ่งนั้นให้สำเร็จด้วยความชั่วนั้นแต่พอวาบกับธรรมะเนี่ยถ้าเราเข้าใจนะเคยฟังเวลาไอ้ฟังเทปทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทั้งชั่วโมงเนี่ยมันมีอยู่คำเดียวนะที่มันโดนปิ้ง
ถูก แค่นั้นแหละ
เออ
นะโอ้โห
ค่ะ
เราได้นั่งนิ่งไปเลยนะใช่ไหมเป็นอย่าง
ค่ะ
ถูกครับถูก
นั้นไหม
ค่ะ
ครับเป็น
นะปะ
ใจ
ศิลปะไงพี่
เอานะ
สอนคนมันต้องมีศิลปะ
ที่พอเราได้รับฟังธรรมแล้วเนี่ยอีกอันคือว่าเราจะต่อยอดหรือเราจะพัฒนายังไงเพราะบางคนเนี่ยอาจจะซาบซึ้งประเดี๋ยวประดาว
ใช่
แล้วก็หายไปเออ
ครับ พอผมได้ฟังธรรมวันนั้นผมก็ไปเปิดผับครับ ที่โรงแรมผมเอง <laughs> คือ
หลังจากอุโพงเข้าปิติแล้วนะ
ครับ
มีปิติในธรรมะแล้วก็เปิดผับเลยเอาละสิ
เปิดผับ
เอาโคโยตี้มาจัดปาร์ตี้ริมสระน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
เออเออเออ
เปื่อยครึ่งท่อนมาเลยอะไรเลย
โอ้ตายละ เราน่าจะรู้จากเขาตอนวันนั้นนะเราจะได้ไปร่วมเปิดด้วย
ครับผมแต่ก็ยังอุตส่าห์เรียนถามพระอาจารย์ว่าผมเปิดผับมาผิดไหม
ค่ะ เออ
ผมไม่ได้ไปจ่อหัวให้ใครมาเข้าผับนี่พระอาจารย์ก็ลองดูลองดูท่านใช้คำนี้ลองดู
อ่า
จริงๆแล้วเรารู้แล้วมันผิด
ค่ะ
แต่เราพยายามหาเหตุผลสนับสนุนเข้าข้างสิ่งที่มันผิดตลอด
ค่ะเวลาที่เราฟังเรื่องราวนะคะของแขกรับเชิญแต่ละท่านเนี่ยผมจะรู้สึกว่าโอ้โห ไวจริงๆ
นี่สัปดาห์ที่3นะครับสำหรับแขกรับเชิญท่านนี้เรายังมีสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ที่ 4ซึ่งท่านต้องติดตามไปนะครับว่า
ค่ะ อ่า
ลงเอยตอนท้ายเนี่ยนะครับเขาใช้จากภาพท่านคงที่ตามมา3สัปดาห์คงจะรู้ว่าภาค1ภาค2ภาค3เนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วภาคสุดท้ายภาค4ที่จะเล่าให้เราฟังผมว่าน่าสนใจมากนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมก็เพิ่งเจอพระอาจารย์ครั้งเดียวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้พระอาจารย์เขาก็โทรบอกพี่ชายให้ชวนไปปฏิบัติธรรม
อืม
ผมก็ปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ค่อยจะถูกกับผม
คือจิตมันคิดยังไงว่าเราเคยแบบว่าต่อต้านการปฏิบัติธรรม
ครับอยากจะทำให้มันสมบูรณ์
ค่ะ
อืม
ไปปฏิบัติธรรมก็น่าจะดีเพราะลองอะไรมาหลายอย่างในชีวิตแล้ว
อืม
อ่า
ไอ้ลองที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยลองมาเยอะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
ไอ้ลองที่ดีเนี่ยยังไม่เคย
อืมแต่
อ่า
เนี่ย
อารมณ์ที่เคยเป็นอะวูบวูบที่แบบอารมณ์ยังมีอยู่ไหม
มียัง
ค่ะ
มี
ยังมีแล้วทำกำกับยังไง
ครับ แค่รู้ครับเมื่อไหร่ที่โกรธหลุดไปแล้วสมมติด่าคนอื่นเงี้ย1 วินาทีเนี่ยมันสามารถจัดชุดประโยคที่มาด่าคนได้เยอะฮะ
อืม
มันอาจจะออกไปแค่ชุด2ชุด
อืม
ซัดไปแค่ 2-3 ฝ่ามือแทนที่จะปล่อยไป30กระบวนท่าอย่างเงี้ย
อืม
อ่าค่ะพอออกมาเปลี่ยนไหมหรือความคิดอะไรต่างๆ
อืมใช่ไหม
7 วันนี้เปลี่ยนชีวิตผมทันทีครับทันทีด้วยธรรมะของพระเจ้านะต้องที่นี่เดี๋ยวนี้
อืม